นี่วันนี้อยู่กับลูกค้านะคะ น้องขับรถมาจากนางลือ นู่นค่ะนู้น ล้อชมพูไกลๆนู่นนะคะ มาเที่ยวหาโซนคลองถม ได้ชุดสีไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาจัดล้อนะ <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้จะพารีวิวดูโซนคลองถมนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นท่อท่ออะไรวะเนี่ยรุ่นอะไรวะเนี่ย เอ็น Max ค่ะทุกคน เอ็น Max ตัวใหม่ นะคะอุ้ยของมาจากไหนเนี่ย แล้วก็อันนี้ไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกันนะคะ มีงานมือบงมือเบรก กับ นี่ ก็บางคงบางโคนส่วนมากแบบจะรวมอยู่ตรงเนี้ยต้องลองรื้อเอา แผ่นยางรองพื้นฟีโน่อันนี้น่าเป็นท่ออีกแล้วอ่ะโหท่อเยอะว่ะ ไม่รู้รุ่นอะไรนะคะท่อ งานตรงนี้ยังไม่ได้คัดนะคะทุกคนก็เผื่อใครจะมาเที่ยวนะคะก็มาดูโซนนี้ได้เลยชิวนงชิวหน้าโซนของถมอุ้ยนี่ปลายโซนอีกเหรอ อือมาจากไหนวะเนี่ย ชุดมีเนียมซูเมอร์ อันนี้เป็นพวกข้อไฟลงไฟเลี้ยวต่างๆนะคะสำหรับใครที่เป็น สายปั้นเนาะชิ้นดำ อันนี้ไม่รู้รุ่นเหมือนกันนะคะ ก็มาทางนี้เป็นงานเปลือกค่ะ เปลือกกาบข้าง งานแคปล่า อันนี้ โหอันนี้ของใหม่ๆเลยหุ้ยรุ่นอะไรอ่ะ ใส่กิ๊กเลยทุกคน ก็มีงานบางคงบางโคนนะคะเดี๋ยวปิดไปก่อน นี่แล้วก็ นี่ งานเปลือกนี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้รุ่นนะโหใหม่กิ๊กเลย ไฟนงไฟหน้าต้องลองมาลื้อดูนะคะลูกค้าโซนนี้เป็นโซนอะไรที่แบบว่า มากมายเสียเหลือเกินนะคะ ก็มีที่แขวนแขวนอยู่ด้วย ตามนี้เลยค่ะนะคะ ล้อเลอะ เบาะนะคะโซนของถมยังแน่นอยู่นะแน่นตลอดนะคะเพราะว่าเติมตลอดยกมาตลอดลูกค้าดูดีเนี่ยอย่างงานกงงานกล่องนะคะบางทีก็มาอยู่โซนนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้อัปเดตเนาะนะคะใครที่สนใจตัวไหนนะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะที่ร้านอุ้ยสวิงอาร์มอะไรวะเนี่ย ต้องมีคนเอามาแอบเนี่ยเพราะว่าสวิงอาร์มได้อยู่ตรงนี้ อ่ะ หน้าร้านเปิดทุกวันนะคะ แต่ว่าเปิดแค่ห้าโมงเย็นนะทุกลูกค้าอุ้ยเอาเอาเถาวันพันขาเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าร้านเปิดถึงห้าโมงเย็นนะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะถ้ามาหลังจากนั้นก็คือจะไม่ได้เปิดแล้วนะคะทุกคนอุ้ย น้อง นี่ก็ดู ประมาณนี้ค่ะนะคะ นี่เกียร์ยงเกียร์ยงกระบอกโชค เข้ามาดูได้เลยนะคะโซนของถมจะอยู่ฝั่งขวาของทางร้านนี่ค่ะโซนตะกร้าเขียวก็จะประมาณนี้นะจานเจินนะคะเข้ามาดูได้เลยครับ